มาฟัดกับ เอ็ม จี Mitsubishi เตรียมทวงบัลลังก์เจ้าพ่อรถไฮเทคในประเทศไทย อันที่จริงมองตอนแรกมองเผินๆก็คิดว่า เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี อาจจะทำยอดขายแซงหน้า Mitsubishi Outlander PHEV ไปเป็น สิบ เท่า เหมือนกับที่ MG ZS EV สามารถทำยอดขายฉีกค่ายรถ อี วี ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้กระจุยกระจาย แต่ผลลัพธ์จริงกลับไม่เป็นดังเช่นนั้น เพราะบางเดือน เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ขายได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันต่อเดือน แต่ยอดฝั่ง Outlander PHEV กลับทำได้ ยี่สิบ กว่าคันเหมือนกัน ฝั่งญี่ปุ่นไม่ได้เรียกว่าขายดี แต่ทว่ามองอัตราส่วนกลายเป็นว่าค่ายรถจีนเหนือกว่าค่ายญี่ปุ่นแค่ สาม เท่าเท่านั้น ไม่ฉีกกระจุยกระจายเหมือนดังแต่ก่อน เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจไม่น้อยเลย ทำไม Mitsubishi Outlander PHEV มันยังถึงขายได้ ทั้งที่แพงกว่า เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี แถมเป็นโมเดลที่เก่าไม่สดใหม่อะไร คำตอบอาจจะพูดไม่ยากก็คือ บารมีในการทำรถยนต์ Plug-in Hybrid ของ Mitsubishi นั้นเหนือชั้นกว่าพอสมควร เพราะกรุยทางมาไกลกว่าในตลาดโลก และได้รับรางวัลจากสถาบันยานยนต์ทั่วโลก รวมทั้งมันมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทรงประสิทธิภาพ รวมไปถึงระบบต่างๆที่น่าสนใจ แต่ต้องยอมรับกันว่าทั้ง เอช เอส พี เอช อี วี และ Outlander PHEV ก็ยังเป็นรถเฉพาะกลุ่มอยู่ดี เมื่อเทียบกับยอดขายที่เป็นอยู่ แต่สำหรับรุ่นถัดไปนั้นก็ไม่แน่นะ ถ้าทำกันดีๆ ก็น่าจะได้เห็นยอดขาย Plug-in Hybrid ราว หนึ่งร้อย คันต่อเดือนในแต่ละรุ่นก็ได้ ล่าสุด Mitsubishi เมืองนอก เผยโฉม Outlander Plug-in Hybrid PHEV โฉมใหม่ รูปร่างหน้าตาไม่แตกต่างจาก Outlander โฉมใหม่ในตลาดโลกมากนัก และค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าชาวไทยหรืออาเซียนจะได้สัมผัสรถรุ่นนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปตามแผนงาน All New Mitsubishi Outlander PHEV ยังคงติดตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Drive Control ย่อว่า เอส เอ ดับเบิลยู ซี ที่ยืนยันว่าเป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่เพื่อ PHEV รุ่นใหม่นั่นเอง สำหรับระบบขับเคลื่อนจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัว ตัวหนึ่งส่งกำลังที่ล้อคู่หน้า และอีกตัวหนึ่งส่งกำลังที่ล้อคู่หลัง เมื่อผสมผสานระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอส เอ ดับเบิลยู ซี จะเพิ่มความคล่องตัวของรถในการขับขี่ ทั้งการเข้าโค้งและเบรก แต่ที่เพิ่มเติมคือ ระบบนี้จะช่วยควบคุมการเบรกทั้ง สี่ ล้อ ขณะขับขี่ทุกสถานการณ์ แตกต่างจากระบบอื่นๆ ที่ควบคุมแรงเบรกเฉพาะคู่หน้าขณะเข้าโค้ง หรือการขับขี่ต่างๆ ทำให้เกิดสมดุลการขับขี่ที่ดีกว่า โดยไม่ต้องให้ล้อคู่ใดคู่หนึ่งเป็นภาระ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเลือกโหมดขับขี่ได้ถึง เจ็ด โหมด มีการปรับรายละเอียดที่แตกต่างกัน เช่น โหมดธรรมดา รองรับการขับขี่บนถนนลาดยาง โหมดทางกรวด เหมาะสำหรับการวิ่งบนถนนลูกรัง หรือถนนลาดยางเปียกลื่น โหมดหิมะ เหมาะสำหรับทางปกคลุมด้วยหิมะ หรือถนนที่ลื่นจัด โหมด Power เน้นอัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าด โหมด Eco ประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นต้น กำหนดการจริงการเปิดตัว All New Outlander พี เอช อี วี นั้นยังไม่ระบุอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าเห็นแน่ในปีนี้ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ